หลังจากที่อาจารย์ได้สร้างแบบฝึกหัดและมอบหมายให้เราเป็นคนสร้างคำถามแล้วนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือจะมีรายการแบบฝึกหัดโผล่ขึ้นมาในหน้าโฮมของเรานะครับ อย่างเช่นในวิดีโอนี้ตอนนี้นะครับ จะมีแบบฝึกหัด ชื่อว่าบทที่ 1 และมีรายละเอียดว่าคำถามเกี่ยวกับบทที่ 1 แสดงขึ้นมานะครับ ในแท็บแบบฝึกหัดของฉัน โดยจะมีพื้นหลังเป็นสีแดงนะครับ ในที่นี้นะครับพื้นหลังจะเป็นไปได้ทั้งหมด 3 สีด้วยกันนะครับ ได้แก่แดง เหลืองและเขียวนะครับ โดยที่สีเขียวนะครับ หมายความว่าเรามีเวลาเกิน 1 สัปดาห์ในการแก้ไข รายละเอียดต่างๆ เกี่ยวกับแบบฝึกหัดนั้นนะครับ ทั้งสร้างคำถามหรือว่าแทรกวิดีโออะไรต่างๆนะครับ เกิน 1 สัปดาห์ ส่วนสีเหลืองก็คือ เราจะมีเวลาเกิน 4 วันนะครับในการแก้ไข ส่วนถ้าเป็นสีแดงเนี่ยหมายความว่ามีเวลาต่ำกว่า 4 วันนะครับ หรือว่า 3 วันลงไปนั่นเองนะครับ การเข้าไปแก้ไขแบบฝึกหัดนั้นทำได้ง่ายมากครับ แค่คลิกที่ปุ่มบนขวานะครับ ที่เป็นรูปลูกศรเนี่ยครับ เข้าไปได้เลยครับ ครับ เมื่อเข้ามาแล้วนะครับ ก็จะเห็นรายละเอียดต่างๆของแบบฝึกหัดนะครับ แต่ในคลิปนี้นะครับผมจะสอนการเพิ่มให้เพื่อนคนอื่นสามารถเข้ามาร่วมแก้ไขแบบฝึกหัดนี้ได้ด้วยกันก่อนนะครับ สิ่งที่ต้องทำนะครับคือการคลิกปุ่มตัวเลือกด้านบนนะครับ และเลือกแก้ไขนะครับ ระบบจะนำคุณเข้ามาสู่หน้านี้นะครับ หน้าเพิ่มผู้ร่วมงานนะครับ ให้เราทำการ คลิกเพิ่มผู้ร่วมงานนะครับ และใส่รหัสนักศึกษาของเพื่อนได้เลยครับ ก็ใส่ไปตามจำนวนเพื่อนที่ต้องการเลยนะครับ หากต้องการลบออกนะครับ ก็สามารถกดปุ่ม กากบาทแล้วก็กดตกลงได้ครับ เมื่อเรา โอเคแล้วนะครับ กับจำนวนเพื่อนเท่านี้นะครับ เราก็กดปุ่มต่อไปเลยนะครับ ต่อไปนะครับ ระบบจะนำมาสู่หน้าเปลี่ยนแปลงภาพโลโก้ของแบบฝึกหัดและภาพปริศนานะครับ ภาพโลโก้นะครับ คือภาพที่จะแสดงในหน้าแรกนะครับ เมื่อกี้ถ้ายังจำได้นะครับ จะมีรูป โลโก้ขึ้นอยู่ข้างๆ ชื่อแบบฝึกหัดนะครับ เราสามารถเปลี่ยนได้นะครับ โดยการคลิกตรงนี้นะครับ และเลือกรูปอื่นนะครับ ในที่นี้ผมเลือกรูปเงินนี้นะครับ ส่วนภาพปริศนานะครับ คือภาพที่ไว้สำหรับให้เพื่อนคนอื่นที่มาทำแบบฝึกหัดเรา และเขาตอบคำถามนั้นๆ ถูกภายในครั้งแรกนะครับ เขาสามารถเปิดส่วนหนึ่งของภาพปริศนานี้ได้นะครับ หากต้องการเปลี่ยนก็เหมือนเดิมครับ เลือกรูปใหม่ได้นะครับ ในที่นี้ผมก็เปลี่ยนรูป จากนั้นกดเซฟนะครับ